สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP คลิปนี้อาจจะมาเก็บตก Happy Birthday Daddy Marco ต่อจากคลิปล่าสุดของแอดกับวิดีโอที่เฉลยว่าน้องลิสมาเซอร์ไพรส์วันเกิด Daddy จริงๆค่ะรอคลิปล่าสุดที่เผยมาจะเห็นได้ว่าคุณพ่อมาร์โกตื่นเต้นตกใจมากขนาดไหน ที่ได้เห็นน้องลิซ่ายกเค้กมาเซอร์ไพรส์ Daddy เองกับมือ ถือกองภูเขาช็อกโกแลตพร้อมปักเทียนขึ้นบันไดมาอย่างตั้งใจ สงสัยเตรียมการกับมามีจะ big surprise ที่ Daddy แน่ๆเลย ส่วนมามีจิตทิพย์ก็กลั้นไม่ไหวซาบซึ้งถึงกับปาดน้ำตาไปหนึ่งกรุบ และพอมองไปในดวงตาของ Daddy ที่ซ่อนไว้อยู่หลังแว่น Daddy ก็มีหยดน้ำตาใสๆสะท้อนแฟลชกล้องเช่นกัน เฮ้อช็อตนี้ฉัน emo มากแม่ ทุก moment ในวันเกิดพ่อนี้ดีต่อใจมากเลยค่ะ เมื่อก่อนน้องลิซ่าแทบจะไม่ค่อยมาไทย ได้ตรงกับวันสำคัญสำคัญเลย ตอนนี้แม้เวลาจะน้อยนิด น้องลิสก็บินมาหาครอบครัวตลอด น้องเป็นเด็กดีมากๆเลย พวกเราทางนี้ก็ยิ้มแก้มปริ น้ำตาจิไหล เพราะซาบซึ้งใจไปกับน้องลิซ่าที่น่ารักกับ Daddy Marco และเป็นเด็กดีของครอบครัวที่สุดเลย และงานนี้น้องลิซ่าก็ไม่ได้มามือเปล่านะคะ แต่หอบกล่องของขวัญมามอบให้ Daddy ด้วย ดูจากในรูป กล่องสี่เหลี่ยมขนาดเหมาะมือ ถือไปยิ้มไปอารมณ์จะ เดาไม่ยากเลยว่าต้องเป็นนาฬิกาแน่นอน และมาซูมเข้าไปใกล้ๆ ก็ชัดเลย ชัดเลยว่าเป็นนาฬิกาของแบรนด์ TAG Heuer นั่นเองค่ะฮันแน่ชัดเลยว่า ชัดเลยว่า ชัดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ก็แบรนด์ชัดไง เนี่ยในรูปอะ TAG Heuer อะตรงริบบิ้นน่ะ แอดเนี่ยต้องชื่นชมเพื่อนๆในช่องเลย คลิปล่าสุดของแอดที่แล้ว เพื่อนๆรีบมาเม้นบอกแอดกันใหญ่เชียว ว่ากล่องของขวัญเป็นนาฬิกาแบรนด์พี่เฟเดริกเขาว่าแอดว่าซานหูยอมใจในความซูมไวซูมเร็วกว่าแอดมากเวอร์พวกเธอนี่มันเยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ แล้วที่ทำเอาแฟนๆสงสัยก็คือ จากโพสต์ของพี่เดียนาพี่สาวที่แสนดีของน้องลิซ่า ก็ทำให้เราได้เห็นพี่อลิส manager ของลิซ่าด้วย พี่อลิสมางานวันเกิดที่ไทยด้วยค่ะหุย น่ารักมาก ไม่รู้ว่าเรื่องสัญญาของน้องลิสเป็นไงนะตอนนี้ แต่พี่อลิสมาด้วยแบบนี้ อาจจะจ้างมาเป็นกรณีพิเศษหรือเปล่า หรืออาจเป็นเพียงสัญญาใจที่พี่อลิสเอ็นดู พอหนูลิสชวนมา พี่เขาก็เต็มใจมาดูแลให้เป็นพิเศษก็เป็นได้นะคะ และเมื่อวานนี้ก็มีคนเจอน้องลิสที่ห้างด้วยค่ะ ในคลิปแฟนๆถ่ายน้องลิสจากข้างหลัง น้องลิซ่ามาแบบเชลเชลเดินปะปนไปกับฝูงชน ฉันเลยอยากเป็นคนในห้างนะตอนนั้นมากเลย ลิซ่าสะพายกระเป๋าผ้าสีฟ้าแม็กซี่ใบโปรดซะด้วยชอบจนเป่าตุงเชียว ซื้ออะไรเยอะแยะนะ ขนกลับไหวไหมคะ แอดไปช่วยขนไหม ดูสิเหลือตัวเล็กนิดเดียวเองอะหนูลูก และข่าวนี้ล่ามาไวเพื่อนๆรีบมามุงด่วน เมื่อทีมผู้บริหารและทีมงานของ Columbia Records มากดติดตาม IG ของน้องลิซ่าและของสมาชิก BLACKPINK ทุกคนรัวๆๆเลยค่ะ มีทั้งคุณเจน มาโรลี President of Columbia Records ที่นอกจากจะมาตามลิซ่าแล้ว ยังตามสมาชิก BLACKPINK ทุกคนบน Instagram ด้วยค่ะ คุณ Luis Gidano Cardenas Specialist Creative of Columbia Records ก็กดติดตามน้องลิซ่าและอีก 3 สาว BLACKPINK เช่นกัน คุณ Chica Ive Diora Manager Marketing Digital of Columbia Records คนนี้ได้กดติดตามน้องลิซ่าเพียงคนเดียวค่ะ และคุณ Brit Fields ทีมงานของ Columbia Records ได้กดติดตาม IG ของ Rose และพี่ JENNIE ค่ะ โอ้โห นี่มันยังไงกันนี่ ทั้งผู้บริหารและทีมงาน Columbia Records ที่มีศิลปินดังๆในค่ายอย่าง Harry Styles Beyonce Miley Cyrus Rosalia Adele เอาแล้วคนเก่งๆ ทุกคนมา for the Pink ของพวกเรา OMG มากแม่ ซึ่งพอย้อนไทม์ไลน์ไปแล้วนะคะ ปรากฏว่าความเคลื่อนไหวนี้ เริ่มจากการที่มีรูป ROSE ไปนั่งคุยกับคุณรอนเพอร์รี่ CEO ของค่าย Columbia Records ของอเมริกา ในช่วงงาน Paris Fashion Week ปลายเดือนก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มีทั้งระดับผู้บริหารและทีมงานมา
Okay.
follow สี่สาวกันรัวๆ อะไรยังไงคะแม่ แอดนี้ตื่นเต้นไว้ก่อนแล้วหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็คงเหลือแค่ Account ของ Columbia Records แล้วไหมที่ยังไม่ follow สี่สาวอะค่ะ ว่าแต่ follow member ทั้ง 4 แต่ไม่ follow Account Blackpink Official นั่นก็หมายความว่า follow member แต่ไม่ follow วง เอ๊ะ แบบนี้แปลว่าอะไรอะแอดครุ่นคิดแล้วหนึ่ง ซึ่งณขณะนี้ยังไม่มีข่าวอะไรคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะ ยังไงหากมีข่าวอัปเดตของสี่สาวอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แอดจะรีบมารายงานทันทีเลยค่ะ แล้ววรกาคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ อะไรยังไงไหนเล่า แบบนี้มีทางเป็นไปได้ไหมคะว่าทั้งสี่สาวออกจากค่ายเดิมแล้ว แต่ยังคงความเป็นวงที่มีสมาชิกทั้ง 4 คนเหมือนเดิมอยู่ เฮ้ย จริงดิ เพื่อนๆคิดว่าไง ยังไงเม้นต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย อิสระเต็มที่ หรือจะแวะมาเม้นแซวนาฬิกาว่าชัดเจน
Okay.
หรือเม้นมาบอกรักน้องลิซ่า อวยพรขอให้น้องได้ใช้เวลาอย่างมีคุณภาพกับครอบครัวและเพื่อนๆที่ไทยอย่างมีความสุขก็ได้ค่ะ ฟังคลิปนี้จบแล้วเพื่อนๆยิ้มกันบ้างไหมคะ สักนิดมุมปากก็ยังดีอาจจะมีความสุขมากเลยสำหรับวันนี้แอนลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี มารับ energy ปังๆจากช่องนี้ไปรักนะคะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย